สวัสดีครับ ตอนนี้น็อตและ WalkingThaiTrips อยู่ที่บริเวณสะพานวรเศรษฐ์ครับ ฝั่งตรงข้ามของวัดเบญจมบพิตรครับ วัดหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆครับ แต่วันนี้ไม่ได้พาเข้าไปดูภายในวัดนะครับ แต่จะพามาเดินดูบริเวณการก่อสร้างและพัฒนาบริเวณริมคลองใกล้ๆกับวัดเบญจมบพิตรตรงนี้ แล้วก็มีการทำอย่างสวยงาม พัฒนาเป็นทางเดินทางวิ่งแล้วก็ทางปั่นจักรยานแล้วก็มีไฟฟ้าส่องสว่างอย่างสวยงามเลยครับ ตามไปดูกันว่าจะมีความสวยงามมากเพียงไหน แค่ตรงนี้ก็มีความสวยงามมากแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดินตามไปดูกันเลยครับ เห็นไหมสวยงามมากๆครับ ตามไปดูกันเลยสวยงามมากๆเลยครับ เห็นไหมเป็นน้ำปลาตัวใหญ่ๆไปนู่นคลองเขาก็ทำสะอาดรื้อใหม่อะไรเงี้ยมีทางเดินทางเท้าก็ทำใหม่หมดเลยหรือคลองซะก่อนอุ้ยตัวอะไรเห็นไหมมีตัวเงินตัวทองด้วย <laughs> ซูมขอซูมหน่อยนะจ๊ะเห็นไหมรวยๆแน่เลยเฮงๆปังๆ <laughs> เฮงๆปังๆรวยๆคานกระดึบกระดึบเป็นจระเข้น้อยเลยจริงๆเขาเป็นลูกอยู่นะแต่ผมซูมมันก็เลยดูตัวใหญ่ครับเนาะเฮงๆปังๆเนอะรวยๆดูปลาตัวใหญ่ๆนี่ครับส่วนนี้ทางเดินทางเท้าที่เขาทำใหม่หลายๆคลองในกรุงเทพแหละเขาทำใหม่ทำสวยงามมากเพราะว่าเป็นการปรับปรุงสถานที่ต่างๆให้รองรับการเดินทางเชื่อมต่อการขนส่งสาธารณะหลายๆรูปแบบรวมถึงการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับก็เลยทำให้มีการปรับปรุงหลายๆส่วนหลายๆอย่างได้อย่างดีสวยงามส่วนตัวนั้นก็คานต่อไปกระดึบกระดึบใต้สะพานเขาก็ทาสีอย่างสวยงามเลยนะสีขาวสวยงามแต่ถ้าเดินมาตอนกลางคืนไม่แน่ใจว่าน้ำท่วมเต็มตะปุเฮาโอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม นี่เห็นไหม สะพานโค้งๆแล้วก็ทาสีใหม่สวยงาม ด้านข้างก็ทาสีใหม่ ทาสีออกแบบสีนวลๆขาวไม่ขาวอะ สีนวลๆนั่นแหละ เอาเป็นว่าสีนวลๆ <laughs> สวยงามครับ น่าสนใจ มากๆที่มีการปรับปรุงคลองแล้วก็ทางเดินประมาณอย่างนี้ครับสวยงามมากๆเลยครับ นี่ ก็เดินออกมาตรงหน้าวัดเบญครับ เบญจมบพิตรพอดีเลย ที่มาท่องเที่ยวก็เดินเข้าวัดได้สบาย ส่วนทางนู้นก็ไปต่อ ไปเรื่อยๆก็จะเป็นทำเนียบรัฐบาลอะไรไปฝั่งนู้นนะเนาะ เดินตรงไปเรื่อยๆส่วนที่เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นก็คือสวน เทิดพระเกียรติหรือเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่9ครับอยู่ฝั่งนู้นมีพระรูปท่านอยู่ทางนู้นนะครับ สวยงาม สวยงามมากเลย นะครับพระรูปท่านอยู่ทางนู้น ซูมให้ดูก็ได้ นู่นครับพระรูปของท่านในหลวงรัชกาลที่9สูงตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง ครับ เป็น ร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานชาวไทยนะครับ แม้ท่านจะจากเราไปนานหลายปีแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอยู่อย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เดินไปดูตรงนี้หน่อยนึงเนาะ ก็กำลัง แบบบูรณะอะไรแบบให้สวยงามหมดแหละเพราะว่า คนเรามันกำลังแบบ คนนักท่องเที่ยวอะกำลังอยากมาเที่ยวประเทศไทยเยอะไง เพราะนั้นก็ต้องแบบทำอะไรให้รองรับการท่องเที่ยวให้มากที่สุดอะไรเงี้ย นะครับ มันก็เลยแบบ สถานที่ต่างๆก็เลยค่อนข้างจะมีการปรับปรุงให้ดูดีให้โอเคมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ ทางเท้าให้เป็นทั้งทางเท้าเป็นทั้งทางวิ่งได้ด้วย เดินวิ่งออกกำลังกายแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนในการ พักผ่อนหย่อนใจไปในตัวด้วยประมาณเนี้ย หลายๆสถานที่ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนใช้ให้ครบวงจรในที่เดียวไปเลยครับ ทำที่เดียวให้ครบทุกอย่าง ใน บริเวณเดียว เนี่ยครับ แต่ก่อนยังไม่มีแผงกั้นรั้วแบบนี้นะกั้น ริมแบบคลองคันนี้ปรับปรุงใหม่ให้สวยงามมากๆแล้วก็มี ไฟฟ้าส่องสว่าง ผมว่าตอนกลางคืนน่ะตอนเย็นๆน่ะมีคนมาวิ่ง วิ่งได้สบายเลยเนาะเนี่ยเนาะ สวยงามมากๆเลย หน้าวัดเบญนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ หน้าวัดเบญ ฝั่งตรงข้ามเป็นพระที่นั่งทรงธรรม นี่ สวยมากๆไหมครับฝากติดตามคลิปต่อไปของน็อตด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ WalkingThaiTrips กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ช่วงนี้ก็มีทั้งฝนทั้งร้อนอะไรต่างๆขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าเห็นคลิปน็อตโผล่ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่แต่ว่าก็อยากจะพามาดู คลิปหน้าวัดเบญครับ มีการปรับปรุงคลองอย่างสวยงาม กว่าแต่ก่อนที่เคยมาเดินเล่นคราวนี้สวยงามมากๆเลยครับ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ